เอาละเอาละ สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาลุยหมายอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรทุกคน และวันนี้ผมมีสูตรเด็ดที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ทุกคนดูนี่ครับผม นี่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นปลาดุกนะครับ ทุกคนเป็นปลาดุก เพราะว่าปลาชะโดครับจะชอบกินปลาไม่มีเกล็ดนะครับเนาะ นี่เป็นเหยื่อสดเขาเลยครับ แต่ถ้าเป็นปลาไหลได้ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าต้นทุนมันสูงมากครับ ผมก็เลยซื้อปลาดุกมาครับทุกคน สำหรับที่นี่นะครับ ลำเชียงไกรนะครับปลาชะโดเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้นะมันจะเป็นช่วงที่เขาทิ้งลูกแล้วเนาะแล้วก็เขาเลิกจับคู่ครับ ก็อาจจะหาตัวยากครับ แต่ถ้าใจหาได้เยอะสุดๆและ เหมือนในคลิปที่ผมยิง เหมือนทุกปีนะครับเนาะก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนสี่เดือนห้าครับช่วงที่ฝนตกตกตกใหม่ๆนั่น ปลาชะโดจะเปล่งเปล่งสีเป็นสีเขียวๆแบบเห็นนี่แบบอย่างกับงูเลยครับวู้ อย่างนั้นเลยแต่ว่าช่วงนี้ครับปลาเขาทิ้งลูก แล้วก็ปล่อยคู่แล้วครับเขาจะไม่มีสีสันสดใสแล้วจะเป็นซีๆเทาๆดำๆบางๆประมาณนั้นซะส่วนใหญ่ครับเนาะ มามามาเดี๋ยวผมจะโยนเหยื่อให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่ไม่มีอะไรมากเลยนะครับนี่ นี่ครับ ผมมาถึงที่หมายแล้วแหละทุกคนนี่เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ก็เราก็สับก็ได้ไม่สับก็ได้นะครับแต่ถ้าสับอ่ะเราจะใช้ไม่เยอะนะครับเนาะ นี่ครับทุกคนดูครับ นี่ หมายที่ผมดูไว้ด้วยนี่ โยนไปแล้วรอลุ้นได้เลยครับถ้ามีตัวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับมาแน่นอนครับ โอเค งานนี้มีลุ้นครับงานนี้มีลุ้น มามามาใครใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับถ้าตรงนั้นมีตัวนะครับเลือกหมายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโยนที่ไหนก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมและลูกๆเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นดูปลาชะโดกันครับผมน้ำใสปิ๊งน้ำแบบหลอกตาน้ำปราบเซียน ลองรอลุ้นดูกันครับ น้ำใสจัด อยู่ลึกอยู่ลึก วนมาแล้ววนมาแล้ว วนมาใหม่วนมาใหม่ รอดูก่อนนะรอดูก่อน วนมาแล้ววนมาแล้ว เหมือนมันยังสงสัยอยู่ นี่นะ ข้างล่างนะ ไซส์ประมาณสองโลได้สองโล น้ำมันใสจัดเนาะปลาไม่จิบเลยอะ ไม่จิบผมว่าสั้นนะ โอ้มันกระโดดใต้ป่าบัว รอดูก่อนนะรอดูก่อน ถ้ามันกินเหยื่อจะดีมากเลยแต่มันไม่กินเหยื่อ มาก็อยู่ข้างล่างนะ สองโลน่าจะได้นะวันนี้ อืม มันไม่ลงไปกินเหยื่อ ผมว่าถ้ามันลงไปกินเหยื่อนะ มันจะขึ้นมาหายใจแบบเหนื่อยๆให้เรา ลงมาแล้ว ตรงนั้น หายใจหน่อย โอ้มันไม่เจ็บ ไปแล้วไปแล้ว ลองกันลองกัน โอ้ โอ้ มันไม่เจ็บสักทีเลย อืมปอดใหญ่มากตอนนี้ ปอดอย่างใหญ่เลย มันลดลงไปแล้ว ถ้ามันกินเหยื่อนี่จะดีมากเลย คือถ้ามันกินเหยื่อมันจะไม่ขึ้นหายใจ คือมันกินเหยื่อแล้วมันจะแบบขึ้นมาหายใจแบบเหนื่อยๆไง ขึ้นมาหายใจแบบเหนื่อยๆให้เราซะเนี่ย แต่อันนี้มันไม่กินเหยื่อ นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว เอาละเอาละ โอ้โห แน่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผมกาแบบกลางกระบาลนอกเลยไง โอ้โห กาแบบกลางกระบาลเลย โอ้โหไม่เผื่อเลย โอ้น้ำมันใส ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยทุกคนเอ้ย ช่อนตกเลย น้ำใส เผื่อเยอะไปเลยนี่ <laughs> ไซส์ประมาณ เจ็ดแปดขีดได้อุ้ยเผื่อเยอะไป ของแซ่บซะด้วย เฮ้ยอยู่ๆมันก็โผล่ กดกล้องเกือบไม่ทันเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรนี่ ผมว่าผมเผื่อได้ระดับแล้วนะ เดี๋ยวต้องดูวิดีโอว่ามัน เอ่อ ลอดท้องหรือว่าข้ามเนาะ แต่ผมว่าผมเผื่อดีแล้วนะ แต่มันก็ไม่รู้ว่าลอดท้องว่าข้ามครับ เดี๋ยวค่อยดูวิดีโอ อือหือ ครับทุกท่านครับ โอ้โห <laughs> ปลาช่อนอยู่ๆมันก็มาโอ้โห ขึ้นมาข้างเรือผมเลยแต่แบบ ช่วงที่ผ่านมาผมยิงแต่น้ำนัวเนาะน้ำนัวแล้วก็น้ำขุ่นเนาะ ทีนี้ผมมาเจอน้ำระดับแบบโคตรใสๆแบบปิ๊งๆเห็นติดพื้นเลยทีนี้ผม ยังคำนวณไม่ถูกอะทุกคน โอ้โหผมนี่ผิดผิดพลาดมากเลยนะ โดยเฉพาะไอ้เจ้าปลาชะโดเนี่ยโอ้โห <laughs> ตัวใหญ่อยู่นะหรือประมาณสองอะสองกว่าๆ เออคืออย่างน้อยสองบวกอะมา ปลาช่อนตัวนี้อีก โอ้โหผมนั่งนานมากนะกว่าปลาช่อนตัวนี้จะโผล่มาตอนแรกผมคิดว่าชะโดป๊อกที่ไหนได้ มันคือปลาช่อนนะทุกคน ของแซ่บด้วยโอ้ยสองครั้งผิดพลาดแล้วทุกคนเอ้ย หมายธรรมชาตินะผมบอกว่าเป็นอะไรที่ ไม่อยากพลาดเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่เยอะเหมือนลำตะคองอะทุกคน ผมว่านั่งสักครู่ถ้าไม่เจออาจจะต้องย้ายไปอีกหนึ่งจุดนะครับเนาะ มาตัวหนึ่งตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ทุกคน กล้องจับไม่ได้หรอก ตรงนั้นมันย้อนแสง ประมาณสัก อืมเต็มที่ก็แค่โลเดียวแหละมั้งตัวนั้นน่ะ อืมมันย้อนแสงมาลึกด้วย อยู่นู้นไปจิบอยู่นู้น ไวแท้ นั่นๆ ว่ายไปแล้ว หมายก็สวยมากนะหมายเนี่ย ทุกคนดูดิหมายนี่แบบอย่างสวยเลยนู่น เป็นช่องเข้ามาครับนี่ ช่องเข้ามา แล้วก็ตัดนี่ครับ ก็อันนู้นก็จะเป็นช่องเข้ามานี่ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นช่องเข้ามาอีก เอ๊ะแต่ทำไมปลาไปไหนหมดเนาะ ฤดูนี้นี่เป็นฤดูที่ ปลาชะโดค่อนข้างหาตัวยากครับเพราะว่าเขา เลิกจับคู่กันไปแล้วครับทิ้งลูกทิ้งคอกหมดแล้วครับ มันจะค่อนข้างหาตัวยากครับ ครับทุกคนครับ ผมก็นั่งมาหลายชั่วโมงมากนะครับ ไม่เจอตัวเลย ก็เลยขออนุญาตกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลาน่ะ หายากมากเลยครับปกติเราอ่อยเหยื่อสดอ่ะปลาจะเข้าดีมากนะแต่อันนี้นี่แบบ ไม่เข้าเลยครับไม่รู้ปลาไปไหนหมดนะครับเนาะ ปลาชะโดจริงๆที่นี่เยอะมากครับแต่ว่าโอ้โห ไปไปไป น้ำใสด้วยผมยิงพลาดด้วยแหละเสียดายมากเลย น้ำปราบเซียนเดี๋ยวขอไปนอนปวดใจก่อน <laughs> โดยเฉพาะด้านแรกปลาชะโดโคตรเสียดายเลย ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผมเก็บของก่อนนะครับ